เพื่อไทยเรียกร้องให้รัฐบาลรีบเร่งยกระดับมาตรการกดดันกัมพูชาให้มากขึ้นอย่างจริงจัง ผ่านนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและอดีตประธานอาเซียน และรีบยกเรื่องนี้ขึ้นหารือกับประธานาธิบดีมาคอสจูเนียร์ซึ่งเป็นท่านเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์และก็จะมีฐานะเป็น ประธานอาเซียนคนต่อไป รวมทั้งรีบเร่งหารือกับนายโดนัลด์เจทรัมป์นะครับประธานาธิบดีสหรัฐในฐานะที่เป็นผู้ผลักดันปฏิญญาสันติภาพ รวมทั้งการพูดคุยหารือกับรัฐบาลจีนในฐานะสักขีพยานข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาพรรคเพื่อไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการสูญเสียและผลกระทบของพี่น้องชาวไทยทหารไทยนะครับที่เหยียบทุ่นระเบิดในครั้งนี้ และขอเสนอให้กองทัพใช้หุ่นยนต์เก็บกู้ทุ่นระเบิด ที่ทางรัฐบาลไทยได้เคยขอรับการสนับสนุนจาก องค์กรของสหภาพยุโรป ไว้ก่อนล่วงหน้าทั้งนี้เพื่อลดความสูญเสียของพี่น้อง ทหารไทยในอนาคตต่อไป
พรรคเพื่อไทย ขอย้ำอีกครั้งนะครับแล้วเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์จะเป็นการเดินหน้ากดดันกัมพูชาเชิงรุกที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้ริเริ่มเอาไว้จนไทยได้มีบทบาทนำในส่วนตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ยังจำเป็นนะครับที่ยังจะต้องขยายผลให้มากกว่านี้ให้ต่อเนื่องกว่านี้ในส่วนของผลสอบของรัฐมนตรีว่าการชัยชนกชิดชอบนะครับที่ท่านเคยมาแฉว่าถูกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเสนอสินบน สี่สิบ ล้านต่อเดือน แลกกับการไม่ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งปัจจุบันได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็มีการให้ข่าวมานะครับว่าจะรับทราบผลภายในสิ้นเดือนตุลาคม วันนี้จะกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ จะรบกวนทางรัฐบาลนะครับ ช่วยออกมาสรุปผลและออกมาขยายผลจับกลุ่มไปยังต้นตอข้อสุดท้ายนะครับ ขอย้ำนะครับว่ารัฐบาลควรจะต้องเดินหน้าร่วมมือปราบสแกมเมอร์สามฝ่าย ระหว่างไทยจีนกัมพูชา โดยอาจจะพัฒนาจากโมเดลความร่วมมือไทยจีนเมียนมาเพราะว่า โมเดลดังกล่าวที่รัฐบาลสมัยพรรคเพื่อไทยได้ทำเนี่ยก็พิสูจน์ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่เห็นผลเป็นรูปธรรมมากที่สุด